สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับ My Life and Gamer TV นะครับ และอยู่กับผมดิวและท่านผู้ชมกำลังรับชม Need for Speed Most Wanted 2012 ก็ part ที่แล้วเราก็เคลียร์ภารกิจสุดท้ายของคันนี้ไปใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เราจะลองมาเคลียร์ภารกิจคันอื่นก็ เอาเป็นยี่ห้ออะไรดี เป็น ยี่ห้อ เคลียร์สกายไลน์ไหม ผมว่าเคลียร์ GTR เนี่ยแหละ มีสองคัน คันนี้แล้วกัน ขี่ไปเองเลย แค่ ทางไปมีตำรวจอยู่ด้วย ไม่เป็นไร แล้วก็เลี้ยวซ้าย งั้นก็ยังชนให้เนาะ อีก 2.5 ไมล์ ตรงต่อไป เปลี่ยนรถเป็นสีขาวแล้วผู้ตำรวจเบาๆเบาๆ รู้สึกว่ามันจะจับต่อเมื่อขับเกิน100มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ในระยะที่มันเห็นนะ พอเราขับเลยปุ๊บมันก็จะ ตามจับเรา โอเค ตรงมา จากนั้นก็ตรงไปต่อแล้วก็มีเลี้ยวหักศอกข้างหน้าด้วย ตรงต่อ สรุปอีภารกิจเมื่อวานที่เคลียร์ไม่จบก็ปล่อยมันไป ที่มันให้ power shot ที่มันเป็นในตัดนะครับ ก็รถก็ยัง ไม่เต็มยังไม่สุด โอ้ลวง มันไปได้ต่อ โอเค จังจะถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยคอหักตายไปแล้ว โอเค อีก 0.7 ไมล์ก็จะถึงแล้วก็เลี้ยวขวา ชน 0.4 ไมล์ใกล้ถึงแล้ว ไม่โผล่ตรงไหนวะ เลย สกายไลน์มา ขึ้นรถ GTR ตรงเลย มีตำรวจหนึ่งคัน ดูซิมีภารกิจอะไร Off the grid ไกลไหม ตรงไปข้างหน้า โอเค 2.8 ไมล์ คันนี้ยังไม่ได้เคลียร์อะไรเลย รถยังแบบเดิมๆ ไม่มีในตัด ไม่ได้แต่งอะไรเลย มา อ้าว มันเลี้ยวโค้งแหละ GPS มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามทิศทางเราอะครับ เลยพาสับสน โอเค ทางนี้ก็ไปได้ พาเสียเซลล์อย่างเงี้ย ทางไปมีตำรวจด้วยอ่ะ กูชน กูเพิ่งเปลี่ยนรถได้ไม่นาน กูชนอีกแล้ว กูชนบ่อยมาก โอเค ตำรวจไม่ได้ไปร่วมทางกับเราแล้ว ทำไมแผนที่มันต้องให้แบบ ไปทางที่แบบขับลำบากวะ ยิ่งขับเทพๆอยู่ เนี่ย เห็นไหม พูดจะไม่ทันขาดคำ โอ้ย รถบนถนนก็เยอะจังเลย ทางไหนวะเนี่ย ตรง ตรงก็ตรง อีก 1.6 ไมล์ รถเยอะมาก เลี้ยว อ๋อ เนี่ย 120 กว่า นี่คือเดิมๆ ยังไม่สุดด้วยมั้ง ดูแล้ว ตอนนี้ที่ปิดท้ายแหละ โยก อ๋อ ทางไหน ทางนี้เหรอ สภาพแผนที่ เฮ้ย ตำรวจ โอ้ย เบรกแทบไม่ทัน ก่อนไปแข่งซ่อมรถก่อนดีไหม โอเค ก็ยังจะออกมาชน ก่อนถึงเส้นไทยเราต้องซ่อม สีดำก็สีดำ สภาพ อย่าชนดิ หน่อยนึง เหยียดกลับไปแล้ว ภารกิจอะไรวะ เริ่ม ปลดล็อกเบิร์นในตัดและออฟโรดไท บวกค่าหัวถ้าชนะทั้งหมดเพิ่มอีก 24,000 ชาวโซน no stopping anytime โรงงานนี่หว่า อือหือ นั่นเมื่อกี้ชนกันใช่ไหม ออดี้ นี่ไงรถเรา ใช่ มา โหแล้วรถก็เดิมๆไม่มีอะไรเลย เยี่ยม โอ้โหสภาพทาง โอ้เอ้ย ไม่ค่อยมาเล่นแถวนี้อ่ะ อีกแล้วเหรอ แข่งแบบนี้คุณเหมือนแข่งไอ้
Dispatch, any units available to help me do an illegal street race?
ตำรวจอีกแล้ว ไม่ชอบอ่ะ
Copy that. Advise of
เริ่มใหม่ดิถ้าเราไปอยู่อันดับต้นๆมันจะ ตำรวจเจอไหม เบื่อที่สุดคือเบื่อตำรวจหนียาก ไม่ต้องดูละ ดูไปเมื่อกี้ พอเลย โอ้ ทำไมรถมันคะ ท่อมา อะไรไปชนเลย นั่น แต่เรามีเทคดาวน์เลย ตำรวจก็เจออยู่ดีครับแต่อย่างน้อยเราก็อยู่ที่3
Back to the legal street race.
แล้วก็ตรงต่อ
Copy that. Code 3 authorized.
โอ้สภาพถนน
Advise of progress. Over.
อะไรชน ชนตูด
Watch for 'em breaking away.
โอ้โหโอ้โหอือหืออือหืออือหือสอยข้างหน้าดิ สอยดิ
We can.
สอยโอ้เราได้ไปด้วย เอาเข้าไปเอาเข้าไป คันหลังตามมา อ้าวเละเว้ย
This is a definite 1044. Have we got these guys on file? Over.
มา ต่อตอนนี้เราอยู่ที่1เยี่ยม
10-4, duty will authorize. All units, you are now cleared for pit maneuver.
อ๋ อ
Over.
Dispatch, can you advise on any traffic problems in this area?
ยังได้อยู่
Copy that. We'll assign a system to stand.
ตรงต่อ เฮ้ยเอ้ย อยู่ที่1 อย่าแซง
Oh, we're gonna lose them.
เด้
These guys are good.
ไหนละ อยู่ข้างหลังนี่เอง ไม่ได้แดกกูหรอก
Oh, these guys are really moving.
ตรง ตำรวจตามโอ้ตำรวจแข่งมาแหละทำไมอยู่ที่2เลยวะ รถคงจะแรงมาละไอ้ตำรวจ
Dispatch, we're back on the road.
รถคงจะแรงมาละ
Yeah, dispatch, these are some serious. We're not dealing with joyriders.
ลอยปับ ลอยปึ๊บ
Watch for them breaking away.
อีกทีอย่าชนตรงนี้
10-4 units are en route.
มันช่างใจจะไปซ้ายหรือขวา
Dispatch, they're racing, they have to be on a route. Anyone got an idea where they're heading?
โอเค ยังอยู่ที่1อยู่
10-4, clearance approved.
เลี้ยวขวา ตำรวจตามติดเลย
Watch that traffic. Watch that traffic.
แทนที่จะเป็นในพวกที่มาแข่งกับเรานะแม่งเป็นตำรวจทั้งที่2ที่3เลยในแผนที่ finish โอเคได้ในตัดกับยางออฟโรด ปวดมือ2 นาที 8ติดตั้งเลยติดตั้งหนีตำรวจแล้ว เร็วๆจะหนีตำรวจ โอ้ยเกือบโดนจับ
All pursuit units, racers are breaking up.
โอ้ ยเมื่อกี้เกือบเต็ม หลอดเลยนะเนี่ย
Stay on the one you're with.
ไปแล้ว
Copy that.
โอ้ย ตำรวจนี่ก็รู้ดีจังเลย
10-4, I'm staying with the suspect I was following. Roadblock established, over.
10-4, you have authorization.
ไปแล้ว
Dispatch 1044 stop. Show this pursuit as closed, over.
หนี ให้หลุด
Perimeter and a search pattern to find him.
โอเค เมื่อกี้บันดี้แคมผมไม่ได้ลงทะเบียนไง
Be advised,
ก็เลยตัด
in the pursuit perimeter to search for wanted vehicle.
ไป แป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้ เราอยู่ฟูล
Call in all vehicles matching description.
ดาวแล้ว อย่าเจอดิ
I required that suspect.
อะไรวะตำรวจ อะไรของมึงเนี่ย
10-4, I've got you and the suspect in sight.
โอ้ย
Let's hit this guy.
โอเค ตัด
Dispatch 1042, attempting intercept.
ไปแล้ว
Over. Suspect hit a civilian. Let's hit this guy.
นี่ก็ขวางทางจังเลย
10-4, 1156 details to Charlie Indigo.
อะไรวะ โอ้ย
Dispatch, I lost that 1044.
เฮ้ยมันจะไป
Advise if you want me to join all
ยีระดับ 2อีก
code 3. Over.
อะไร หลบไป
1044, stop and detained. We're bringing her in.
โอ้
Over.
ย ตำรวจรถตรงนี้ก็เร็วจังเลย จะรอดไหมเนี่ย
10-4, we'll pick on the guy in pursuit. Over.
เฮ้ยชนโอ้ยขวางทางทำไมวะ
Fugitive, any news on roadblock?
ยัง
Over.
มันระดับ 2 แล้ว
Dispatch, roadblock position. Can you send suspect description to blocking units, over?
เหี้ย รถมึงหัวควยมาก
Roadblock ineffective.
กูไปละ
P5.
กูไปละ
Suspect vehicle, code 3 suspect is outrun me.
กูหลบมึงละ
All backup units, go code 2. Assist lead in grid by grid. Over.
กู หนีเข้าตรงนี้ละ
All units, we need a full perimeter.
มึงหากูไม่เจอหรอก
Suspect located. I'm back on him.
เสือกได้ยินเสียงรถ
Copy, copy.
ไอ้สัส
Going code 3.
กูไปละกูหลบตรงนี้แหละ แถวนี้แหละ
Dispatch, suspect vehicle's gone. I need a perimeter and a search pattern to find him.
กูหลบตรงนี้แหละ
Backup units to go code 2. Check MDC for grid assignment.
ขอให้รอดเถอะปวดมือ
Over.
อย่าเลี้ยวเข้าทางขวา กลับรถดีมาก ขอจะผ่าน
All code 3 units, I'm at last known. Search units to coordinate, On me, over.
All units in code 3 pursuit. Vehicle has not been located.
Pursuit Event ละ
Return to duties until further notice.
ได้ค่าหัวเพิ่มอีก 2,370 ใช้เวลา 4 นาที 48 เดี๋ยวดูสภาพรถแป๊บ ซ่อมหน่อย โอเค ร้านซ่อมอยู่ไหนครับ จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอีก ไม่เคยเล่นสกายไลน์ เปลี่ยนเป็นสีขาว ได้อยู่นะ ก็โอ มาภารกิจต่อไป อีก 1.5 ไมล์จากที่นี่ อ่ะ ไป ขออย่าเจอตำรวจพอ ไหนให้ไปทางซ้ายแกแผนที่ ชอบไปขับย้อนสอนจังเลยวะ ลองไปทางขวานี่เปลี่ยนใช่ไหม เออ เปลี่ยน ดีละ แน่ แล้วข้างหน้ามันก็ อ๋อ มันต้องเลี้ยว ขวางทาง หลบไป เกือบ 0.8 ไมล์จะถึง ไปต่อ 0.6 ไมล์ 0.5 ไมล์ โอเค แล้วก็มีเลี้ยวข้างหน้า มึงมาจอดอะไรตรงนี้วะเนี่ย มีทางลัดไปไหม อ๋อ แค่ 0.2 อ๋อ ทางไหนล่ะ ข้างบนนะ ข้างบนก็ข้างบน Import Duty เริ่ม Circuit Race แข่งแบบวน มุมกล้อง มาละ เริ่ม เอามีแค่4เหรอ ได้ ไปเลย ลอย ที่ตรงนี้ที่เราหลบตำรวจเมื่อวานนี่หว่า ได้อยู่ มา ต่อ ทางไหนวะเนี่ย อะไรว เลี้ยวไม่ทัน เชี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ตรงเลยครับ อัดในตัด กูเลยทาง กูเลยอยู่กับเลยกูเลยกลับมาอยู่ที่สี่ เยี่ยมเลย มีสองรอบตามทันไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหถนน มึงจังไรมาก ทำไมรถคันอื่นมันสภาพดีจังวะ ดูสภาพรถเราดิครับ ด่านนี้คงไม่มีตำรวจนะขี้เกียจผจญโชค ไม่อยากเจอตำรวจแล้วขี้เกียจหนี อันนี้กูไม่เลยอันนี้กูเลี้ยวก่อนเลย กูมีความพอดีบ้างไหมเนี่ย แม่ง ตอนนี้ต้องเข้าที่หนึ่งนะเว้ย นั่น
Any units in the vicinity?
ตำรวจเสกเจอ
I have an illegal street race, multiple speeding vehicles.
เขาให้หลุดดิ
Copy that. You are cleared for code 3. Additional units will be assigned.
ตำรวจมันก็รู้ดีจังเลย
Dispatch, we're going to need a perimeter to contain this. Can we coordinate roadblocks to shut down major access ways?
Any available unit in the area is to assist with code 3 pursuit. Over.
มึงหยุดสายตาดีเถอะอีตำรวจ
Suspect located. Dispatch, I can't get a count on these 1044s.
เอา โดนแซงตอนไหนวะเนี่ย อยู่ ที่ 3เหรอ
Copy that. Advise if situation changes.
โอ้ย ชนตูดแม่ ง
Watch for those front cars breaking away. Watch him, he's heading back on the road.
Tactical units have been deployed.
Copy that. Suspect cutting off-road.
โอ้เลี้ยวก่อนอีกแล้ว ชนตูดแม่งอีกแล้ว
Dispatch, can you update back up with full description? He's racing with a rabbit at some point.
ถึง ถนนนรกอีกแล้ว เยี่ยมเยี่ยม
Dispatch, I can't get a count on these 1044s. Dispatch, I just lost contact with the suspect.
โอ้
Dispatch, we're back on the road.
ตำรวจมึงก็ยังจะเจอเนาะ
Dispatch, is there anyone on the leader? Over.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
เส้นชัยตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย
Road obstructed. Suspect is attempting to block us. Watch these guys at the back. I want all these ravens brought in.
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเอ้ย
10-4, assigning additional units over.
อะไรวะ เขี่ย ติดตั้งก็ติดตั้ง ต้องมาหนีตำรวจอีก โอ้ย
Dispatch at 1044,
หลุดจากวง หาเรียบร้อย
fugitive lost. We're going to need to get teams in the search pattern.
แล้วก็แอบอยู่ที่เดิม
All backup units. All units in code 3 pursuit.
โอเค Pursuit Evade
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
แม่ง สภาพรถ โอ้ ต้นตัดหน้าหน่อยเดียวเอง อะไรวะ แม่ง ซ่อมรถแป๊บ ไม่น่าลีลา หมดอารมณ์เล่นเลย แล้วร้านซ่อมไปทางไหนวะไปทางนี้ แลมโบเหรอวะ เดี๋ยวค่อยเล่น เคลียร์คันนี้ให้จบก่อน ภารกิจเมื่อกี้ถ้าเข้าที่หนึ่งมาได้อะไร ดู ถ้าเข้าที่หนึ่ง ทำให้รถเบาขึ้น เยี่ยม ไม่ได้เว้ย เดี๋ยวกลับไปเคลียร์ รถอะไร แลมโบ แล้วถ้าภารกิจต่อไปมันให้อะไร ภารกิจ ได้ลองเกียร์กับ อะไรวะ อ่านไม่ออก ไปขี่รถเล่นสักหน่อย วนมาตรงไหนอีกวะเนี่ย ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ตำรวจ อ๋อ อยู่ข้างล่าง เจอร้านซ่อมรถแล้ว โอเค จะได้ปิดคลิปนี้สักที นี่ เราเริ่มคันนี้ด้วยสีแดงจบลงด้วยสีแดงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะ อย่าลืมนะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครที่มาชมวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ